เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD แล้วก็ Happy New Year นะจ๊ะโอเคครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยู่ในโลกของ Blox Fruits ในโลกเก่านั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมสำหรับ Happy New Year นะครับผมหรือว่า 2021 นี้เนาะ ก็คือว่าเราจะทำการมาแจกผลปีศาจในช่องผม 5 ผลปีศาจนั่นเองนะครับผมนะคนดูครับแล้วก็จะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมของร้านลาวาบักเนี่ยนะครับผม20 รางวัลสำหรับผลมังกรหรือว่าผลอะไรก็ได้นะครับผมซึ่งช่องเราเนี่ยแจก 5 ผลนี้คุณเนี่ยสามารถเลือกผลไหนก็ได้เนี่ยนะครับผมที่คุณเนี่ยต้องการเลยนะครับเพียงกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe คลิปนี้แล้วก็ไปดูเพจลาวาบักด้วยนะครับผมไปกดไลค์เพจเยอะแล้วก็ไปแชร์โพสต์นั้นเยอะด้วยละกันโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันดีกว่านะครับผมโอเคใครพร้อมแล้ว let's go ไปดูกันเลยครับผมโอ้โหวันนี้ใส่เซนิสึมาด้วยนะครับผมนี่โคตรเท่
I guess I'm just a selfish ghost.
เอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเพจลาวาบักแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอ้โห intro เฟี้ยวจัดจ้าดมาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับเลื่อนมาเจอเลยนะคนดูจะอยู่ตรงหน้าแรกปักหมุดไว้เลยนะครับผมนี่สวัสดีครับนะครับผมลูกเพจทุกคนคือแม่งบริการโคตรดีอ่ะเปิดมาก็แบบสวัสดีเลยมานี้สวัสดีปีใหม่เลยมานี้นะครับแล้วก็กิจกรรมแจกต้อนรับปีใหม่นี่นะครับผมนะแจกผลมังกร Blox Fruits นะครับผม20 ผลหรือว่ามูลค่ามากกว่า 52,000 Robux เลยก็ว่าได้นะครับผมค่อนข้างที่จะแบบสุดยอดมากๆอ่ะนะครับผมโอเคกติกานะครับผมมีดังนี้นะครับผม1กดไลค์เพจนี้นะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอลงโพสต์นี้ด้วยแท็กเพื่อน3คนนะครับผมโอเคแล้วก็ใต้โพสต์พร้อมเขียนว่า ลาวาบักโน1ด้วยนะครับผมง่ายๆแค่นี้ลุ้นรับผลมังกรไปเลยนะครับผมวันที่3ซึ่งอีก2วันตอนเที่ยงนี่เองนะครับผมไม่ได้เที่ยงคืนนะตอนเที่ยงนะครับผมโอเค ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมเขียนแล้วก็แชร์โพสแท็กโพสแล้วก็แล้วแต่แท็กโพสเองครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใจดีก็แชร์โพสก็ได้นะครับผมนี่มีคนทำไป 1,000 กว่าคอมเมนต์อ่ะเนี่ยนะครับนี่ก็คือแบบแท็กเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับประมาณ3คนนะครับผมนี่เห็นปะเขาก็แท็กเพื่อนกันมาเนาะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับโอเคอย่าลืมมาทำด้วยละกันนะครับผมตรงหน้าเพจลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมทำการปักหมุดให้เลยนั่นเองนะครับผมเอาล่ะคนดูครับผมมาเดี๋ยวเราก็ลองมาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะกิจกรรมของผมเนี่ยนะครับผมแจกผลมังกรหรือว่าแจกผลอะไรเนี่ยนะครับผม ก็คือว่าพี่เนี่ยแจก5รางวัลนะครับผมก็คือแจกพร้อมกับลาวาบักเลยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้รางวัลของพี่ก็ทำการแชร์คลิปนี้นะครับผมไปหน้าเพจ Facebook ของตัวเองหน้า Facebook ไม่ใช่หน้าเพจดิหน้า Facebook ของตัวเองเลยนี่นะครับผมและบอกว่าอยากได้ผลมังกรเพราะอะไรนะครับผมและทำไมถึงชอบช่องผมจริงๆนะครับผมอันนี้ขอจริงๆนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมทำการมาสอนฟาร์มนะครับผมหรือว่าทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามีคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนฟาร์มใช่ไหมก็ได้นะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าผมพูดนรนขอโทษด้วยเพราะว่าผมเพิ่งกลับบ้านมาแล้วก็มึนๆอยู่นะครับ คนดูน่าจะดูไลฟ์สดผมนั่นแหละเมื่อคืนไปทำอะไรนะครับผมคนดูก็น่าจะรู้นะครับโอเคนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้ไหมนะครับผมและเดี๋ยวตอนเย็นผมอาจจะลงอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับผมเป็นคลิปอะไรไม่รู้นะแต่ก็น่าจะลงมั้งไม่รู้อ่ะโอเคครับผมก็มาแจ้งข้อความประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณสำหรับปีที่แล้วเนาะเพราะว่าปีนี้เราต้องทำดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมปีที่แล้วผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกการไลค์ทุกการแชร์แล้วก็ทุกการ Subscribe ที่เป็นกำลังใจผมและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนี่นะครับผมพูดลนๆเลย <laughs> กูพูดลนๆเลยจะ <laughs> ไม่ไหวเลยอ่ะคุณดูครับผมก็ขอบคุณมากๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์คลิปผมอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆนะผมก็ปลื้มมากๆนะครับขอบคุณเด็กๆที่ยัง support พี่นะครับผมจนถึงทุกวันนี้นะครับโอเคนี่ใครเนี่ยไม่รู้นะก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่ทำเสื้อเป็น สามารถทักมาในเพจผมได้นะครับผมมีค่าจ้างเด้อก็ใครที่ทำเสื้อแบบอย่างเงี้ยแบบสวยๆแบบนี้เป็นจริงๆอ่ะก็ทักผมมาได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะจ้างนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมโอเค bye bye สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมไปใช้บริการร้านลาวาบักด้วยนั่นเองโอเคคลิปนี้ผมไปแล้วคนดู bye bye ครับผม see you ครับผม bye bye จ้า
Getting older.